สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับก๊อฟคนสร้างบ้านอุดรธานีครับวันนี้เราพามาชมบ้านแม่สดนะครับที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมเป็นอ่าที่อยู่ตั้งอยู่ที่บ้านดงสวรรค์นะครับบ้านดงสวรรค์อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนั่นแหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าบ้านเป็นลักษณะยังไงนะครับเดี๋ยวพามาชมบ้านสวยๆอีกหลังหนึ่งนะครับ บ้านก็จะประกอบไปด้วยนะครับมีโรงรถนะครับตรงนี้เป็นโรงรถนะครับ โรงรถก็จะใส่ฝ้าใส่หลังคาสวยงามครับ เข้ากับตัวบ้าน เดี๋ยวเราเข้ามาดูตัวบ้านกันเลยครับตามมาเลย บ้านตรงนี้ก็ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือตกแต่งเหลือเก็บงานอีกหน่อยนึงนะครับ ประตูทางเข้าบ้านก็จะเป็นประตูสไลด์แบบนี้นะครับเป็นประตูสไลด์เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับว่าความสวยงาม อาจจะรกนิดนึงนะครับเพราะช่างเขากำลังทำงานอยู่นะครับ บ้านนี้เดี๋ยวผมพาไปดูห้องครัวก่อนในห้องครัวจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ครัวจะมีสองครัวนะครับครัวแรกเป็นครัว ครัวฝรั่งแล้วก็ครัวไทยข้างหลังบ้านอันนี้เป็นอันนี้อยู่ในตัวบ้านนะครับส่วนด้านหลังนี้เป็นที่ตก ต่อเติมนะครับ ตรงนี้จะเป็นครัวต่อเติมเป็นครัวหลังบ้านเป็นครัวไทยหลังบ้าน ก็กึ่งไทยอะไรไม่ไม่ไม่ไทยมากครับไทยฝรั่งเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นเป็นส่วนต่อเติมนะครับ ก็กว้างขวางดีนะครับเดี๋ยวเราดูในบ้านกันดีกว่านะครับ เข้าไปดูในบ้านกันเลย ตัวนี้จะเป็นห้องโถงแรกนะครับที่เราเข้ามาเราจะเจอห้องโถงแรกห้องนี้เลย เดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนที่อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เขาเข้ามาดูนะครับห้องนอนที่ที่อยู่ชั้นหนึ่งตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวห้องน้ำก็สวยงามนะครับเดี๋ยวลองเปิดไฟดูกันนะครับเผื่อเราจะเปิดได้นะ อ่ายังเปิดไม่ได้ยัง เหลือใส่ไฟใส่อะไรนะครับตอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับก็ประมาณ สี่คูณสามนะสี่คูณสี่เมตรประมาณนี้ครับ สี่คูณสี่เมตรนะครับ สีสันก็สวยงามนะครับผนังนี้เรียบเพราะเราทำการ skim coat ด้วยนะครับทำการ skim coat ไปด้วย เดี๋ยวไปต่อครับห้องต่อไป เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูบันไดก่อนนะบันไดสวยงามครับ บันไดตกแต่งสวยงามเป็นบันไดราวจับไม้นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็น ราวสวยสวยนะครับ หน้าต่างสังเกตหน้าต่างนะครับหน้าต่างจะเป็นขนาดใหญ่เพื่อรับแสงนะครับ แล้วก็สวยงามด้วยเวลาตกแต่งอะไรเงี้ย ข้างบนนั้นเราก็ลูกค้าเขาก็จะใส่ไฟนะครับใส่ไฟแบบโอ้แบบใหญ่ๆเลยครับที่คุยลูกค้าไว้นะแต่ยังไม่ติดเฉยๆไฟระย้านะครับ ด้านนี้ก็เป็นห้องใต้บันไดก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับเก็บของเก็บอะไรกว้างนะ นอนได้เลยเนี่ยพี่พี่ไปนอนไหม
ห้องเก็บของกว้างมาก
เดินมาแล้วต่อมาเป็นห้องน้ำครับห้องน้ำอีกห้องหนึ่งอันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะห้องน้ำรวมใช้รวมได้ จะมีแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับโซนอาบโซนเปียกอาบน้ำและโซนแห้งนะครับ ห้องน้ำก็ลายกระเบื้องสวยนะครับ เป็นออกโทนขาวทั้งล่างทั้งบนนะครับโทนขาวสว่างนะครับห้องนี้เวลาเปิดไฟมาจะสว่างมาก เดี๋ยวเราไปห้องต่อไป ตอนนี้เป็นห้องแบบอ่าลูกค้าจะทำไว้แบบ นั่งเล่นหรือว่าห้องแบบ
ห้องดูทีวีห้องนั่งเล่น
อ่าห้องดูทีวีห้องนั่งเล่นห้องสันทนาการต่างๆของลูกค้านะครับใช้ประโยชน์ได้ กว้างห้องนี้กว้างมากใหญ่มาก ให้ดูให้ลูกค้าให้ให้ให้ดูให้ท่านผู้ชมดูครับ หน้าต่างเราใส่เป็นลายให้มันออกแนวอังกฤษอังกฤษนิดนึงครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปชั้นสองต่อนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา บันไดจะตัดตก พื้นบันไดก็เป็นพื้นไม้สวยนะครับสีสวยดี ราวจับบันไดอ่ะบันไดสวยดีนะ บันไดสวยมาก ระวังนะพี่ ส่วนในตัวของชั้นสองนะครับชั้นสองก็จะมีทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ห้องนะครับชั้นสองจะมีทั้งหมดสี่ห้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเลย ห้องก็ตกแต่งคล้ายๆกันนะครับส่วนห้องนอนแรกชั้นสองก็จะเป็นประมาณนี้นะ กว้างขวางครับนอนสบายๆครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำรวมสองชั้นสองนะครับห้องน้ำรวมก็จะอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำรวม ก็ลักษณะห้องคล้ายๆข้างข้างล่างแต่ว่าออกจะโทนไม้ครับชั้นสองจะเป็นโทนไม้ห้องนอนที่สองครับก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เลย คล้ายกันนะครับ ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวไปต่อห้องต่อไปนะครับ ห้องนี้จะเป็นอีกห้องนึงครับแต่ว่าห้องนี้จะเป็นประตูบานเลื่อนอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นห้องพระหรือว่าห้องเก็บของนี้แล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปใช้อีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ ห้องที่สองไปห้องที่สามแล้วต่อไปห้องสุดท้ายครับอันนี้เป็นอ่า
เป็นไฮไลท์ของบ้านนี้เลย
เป็นไฮไลท์ของบ้านนี้ห้องนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูว่ามันจะสวยแค่ไหนห้องนี้ นี่ฮึบเดี๋ยวผมฟังเลย นี่ฮึบอ่าเป็นไงครับห้องนี้วิวสวยมากครับบอกเลยว่าวิวสวยห้องนี้ วิวสวยแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับห้องนี้ชั้นสองที่มีห้องน้ำในตัว อ่าดังนั้นห้องน้ำข้างบนบ้านหลังนี้จะมีทั้งหมดสองห้องนะครับชั้นสองจะมีห้องน้ำสองห้องนะครับห้องในตัวหนึ่งแล้วก็ห้องข้างนอกเดี๋ยวมาดูวิวกันสวยมากแล้วก็ห้องนี้เปิดรับแสงเยอะมากนะครับทั้งกระจกเยอะ แล้วก็มุมของกระจกเยอะอย่างนี้ครับ เนี่ยวิวดูวิวบ้านลูกค้าโอ้โหตามมาดูครับ ฝั่งนี้เป็นภูเขาครับเห็นไหม โอ้ยใครไม่ชอบห้องนี้ให้มันรู้ไปครับฝั่งนี้เป็นภูเขา ชั้นสองมองไปครับเป็นหมู่บ้านนี้เห็นหมดเลยครับเห็นหมดเลย เราแบบระเบียงก็กว้างนะครับ หาอะไรมา นั่งกินตอนเย็นๆได้นะครับ แล้วก็ ส่วนด้านล่างครับลืมแนะนำตรงนี้ไปครับ ตรงนี้จะเป็นโซนนั่งเล่นนะครับที่ที่ลูกค้าทำไว้นะครับ เอาไว้นั่งเล่นนั่งสังสรรค์นั่งกินข้าวตอนเย็นนะครับ มองมุมบนจากข้างล่างลงไปนะครับเออมองมองจากข้างบนลงไปนะครับ ด้านล่าง สวยนะครับโรงรถก็โหดูหลังคาโรงรถเลย หลังคาโรงรถเท่ากับบ้านหลังหนึ่งเนี่ยใหญ่มากเออ
ใช่ เท่ากับบ้านหลังเล็กหลังหนึ่งเลย
ถ้ามองจากข้างนอกที่เราถ่ายมานะครับผมจะอยู่ด้านในมองจากข้างนอกมาด้านใน เนี่ยเป็นไง พูดซะอยากได้เป็นบ้านของตัวเองเลยครับเนี่ย ก็ ให้ชมพอแบบคร่าวๆนะครับ เพราะบ้านตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์ยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับถ้างั้นวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย